โอ้ยแก้วบาดคอ อือหือนี่ผมอยู่ที่ไหนนะเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่สวรรค์ อ๋อหอนี่ผมไม่น่าจะทำอย่างนั้นเลย แล้วใครสอนให้กินแก้วล่ะ ก่อนไปไหนผมขอฝากทุกคนกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เธอมาพร้อมสูทเธอตัวให้อ้ายลงทุน เธอบอกว่าสิเอาไปหมุนนะได้มาแล้วสิเอามาคืน เธอบิดคมคมๆแล้วเธอก็หายแบบไม่ได้คืน พี่เสียใจแทบล้มทั้งยืนต้องนั่งกลำกลืนฟื้นกินน้ำตาแต่แต่แต่